ไปกับพี่นัท
เขาเหยียบตีน
<coughs>
หนิงหลบได้ไหม พี่
เดี๋ยวหาวก่อน ขอหาวก่อน
ป้า
อะไรนะ
ใช่นะ
ใช่
ไม่หนิงเตรียมอุปกรณ์มาเล่นแล้ว
อ่ะ
แป๊บนึง
เขาเรียกใครวะ
ดีแล้ว
ไม่เรียกเลย อ้าว
อ่ะ
นี่ไง
ค่ะ
ถ่ายให้จบนะคะ
ยอมใจ
เขาให้พี่ service พวกเรา
อืม ใช่
มาคุยกันเถอะ เดี๋ยว พี่เขารถทำไม
เอ้า
ใครวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปหาคุณริมก่อนไหม
เย้ยังไม่ลง
ไปได้เหรอ
ไปหาปื้มก่อนไป
เออไปหาเจด้วย
งั้นเดี๋ยวมานะ
กลับแล้วจริงดิ
อย่าพึ่งดิ บ้ามันอยู่ข้างหน้าไม่ใช่เหรอ
เขายังไม่เดินมาเหรอ
เออแต่น้องจอดข้างหน้า
เอ้ยไม่รู้อะ
เราไม่ไปดูดิ
รับโทรศัพท์ด้วย
อ่ะถือต่อสิเว้ย
อ้าวกูละเอ้า เอ้าไปแล้วมึงเอ้า กูละ
เฮ้ยส่งตะโกนบอกเจ้ด้วยนะ
ลงมาแล้วบอกเลยนะ
ตายแล้ว
มาแล้วเหรอ
เรา
พี่ถ่ายตัวเอง
มาหนิงจะไปใช่ไหม
ไปไปไป
หนิงจะเอาไปนี่
ไม่เป็นไรค่ะ เรา
จะฝากให้น้อง
เรารักเดียวใจเดียว
แรงอ่ะ
เขาให้ไปเตะบอลอะไรครับ
ไม่ทราบเหมือนกัน
เตะบอลน้ำอะไรวะ
ไม่เข้าใจ
คือยังงงเลยเนี่ยเตะบอลน้ำพื้นเปียก
เล่นน้ำไม่ได้เหรอ
มันต้องเปียกอยู่แล้วเซ็นทรัลเวิลด์เขาเล่นสงกรานต์
มันเหมือนแชร์บอล
วายเอ้า
เล่นน้ำ
แชร์บอลเล่นในน้ำ
เล่นนะ
อาจจะเตะพื้นเปียกๆ
จะเตะไงฟุตบอลไม่ลอยเหรอ
คือแบบว่าเปียกอะ
เมื่อวานที่ถ่ายคลิปให้หนูมินอ่ะ ไม่ได้ยินเสียงเลย
ไม่
ได้ครับ
โอ้ ถ้าคลิปสั่นอย่าว่ากันนะป้า อุ้ย
ชอบเปล่าชอบ
อุ้ยเสียงเพื่อนพี่ใช่มายัง
ไม่
หมา เจ้มึงจะไปหมาหรือมึงจะเจอตุ๊กแก เอา
ว่าเดินไปดีๆดิ
หมามองหน้าวะเฮ้ย
ไม่กัดเรา
ฮัลโหลครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เจอกัน
เงียบไปแล้ว
มา
ฮะ
ขึ้นรถตู้ชัวร์นะ
ขึ้นรถตู้ครับ
39เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
39อยู่แล้ว
กำลังดูอยู่เพราะมันต้องออกไปทางบุรีรัมย์มันไป หลายทางแล้วอาจารย์มารับ
ไปรับด้วยดิ
น้องทวิตบอกด้วยนะ
ไปรับด้วยดิ เดี๋ยว ทำไมอ่ะ ไม่ได้ไหม
ถ่ายรูปจะถ่ายป่ะ เข้าไปก่อนเข้าเลย
ถ่ายเข้ามา
เข้าเร็ว
จะหลับจะหลับแล้วนั่นโอ้ถ้าจะห่าวขนาดนี้
เอาใส่ก็อาจจะให้เข้าไปก่อนเลย เอาไปเลยเดี๋ยวแบบ
เอ้าไม่ได้บายบายเลยอ่ะ
ไปแล้ว
โห
สองแบบได้ไหม
ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ
น่ารัก
อ้าว
เดี๋ยวเรารีบ
ร้องไห้
น่ารักอ่ะ
ไปแล้วอ่ะ
หนิงน่ารักอ่ะ
เกลียดพวกมึงอ่ะนิสัยไม่ดีว่ะ
มาเดี๋ยวถ่ายต่อให้
ชี้
เอายังไงครับ เอาไหนก่อน ก่อนเลย
เหนื่อย เกลียดพวกมึงจังเลย พวกมึงไปนี่ตุ๊กแกร้อง
ไม่พูดคำหยาบสิคะ
เกลียดพวกคุณจังเลยค่ะ
ใช่ไหม
อะไรพี่ เสียสละอะไรหนูได้ไหม
มึงเสียสละตลอด เดี๋ยวนะ
ฝากหน่อย
มึงฝากเลย
ไม่ว่าง